ส่วนอันนี้นะครับเป็นเพลทนะครับ เพลทแก้วชนิดใช้ซ้ำได้นะครับ ลดโลกร้อนหรือเปล่า อ่า ก็ จะต้อง ทำให้ปลอดเชื้อโดยการเอาไปนึ่งซะก่อนนะครับ เอาไปนึ่งความดันไอ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะไปอบแห้งนะครับ ในตู้อบลมร้อน นี่ก็คือหน้าตาของตู้อบลมร้อนนะครับ นี่ ขนาดใหญ่มาก เทียบกับ เก้าอี้นะครับ ส่วนข้างๆกันอันนี้เป็น ตู้บ่มเชื้อนะครับ ใหญ่เหมือนกัน แต่ตู้บ่มเชื้อเนี่ยเหมือนที่เคยสอนไป จะมีกระจกอีกหนึ่งชั้นนะครับ ทำให้เราเปิดออกมาดูเชื้อข้างในได้ โดยที่ ไม่ต้องเปิด กระจกออกมา มันก็จะทำให้อุณหภูมิเนี่ยคงที่มากกว่า แต่ถ้าเป็นตู้อบลมร้อนนะครับ หรือว่า Hot Air Oven เนี่ย เปิดออกมาปุ๊บ จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะ เอา เพลทนะครับ เรียงเข้าไป ข้างใน เวลาเรียงนะครับ จะต้องเว้นช่องไว้แบบนี้ด้วย ให้อากาศเขาแบบมันโฟลว์ได้นะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ เรา เซตอุณหภูมิไว้นะครับ หกสิบห้า องศา เดี๋ยวเพื่อความเร่งด่วน จะเพิ่มเป็นสัก เจ็ดสิบห้า นะครับ โอเค ก็จะแห้งเร็วขึ้น แล้วพอแห้งเสร็จเราก็จะเอาอาหารที่ปลอดเชื้อเนี่ยเทใส่นะครับ ตอนเทนะครับ ก็จะต้องใช้ตู้นี้ นะครับ ตู้ Biosafety Cabinet ตู้ปลอดเชื้อนะครับ ตู้ชีวนิรภัย ตัวนี้เทเพจแล้วมันก็จะไม่ปนเปื้อน ไม่คอนทามิเนตนะครับ นี่ก็คืออาหารเหลวนะครับ ที่เราเติมวุ้นเข้าไป เพราะเราต้องการจะให้มันเป็นอาหารแข็งนะครับ เราก็ เขย่าให้เขา กระจายแบบนี้ แล้วเราก็เอาไปออโต้เคลฟได้เลยนะครับ ความร้อนในออโต้เคลฟเนี่ยสามารถทำให้วุ้นเนี่ยละลายได้นะครับ แต่ว่า เงื่อนไขก็คือขวดเนี่ยจะต้องไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ เวลาที่เราเอาออกจากออโต้เคลฟเนี่ยเราออกมาปุ๊บเราก็จะต้องมาเขย่าเขาอีกรอบนะครับ ถ้าหากเราลืมเขย่าวุ้นก็จะไม่เข้ากัน แล้วมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีขี้โกงนะครับ วิธีลัดที่ใช้ได้ผล ก็เลยเอามาแบ่งกันนะครับ ก่อนจะเอาไปออโต้เคฟนะครับ เราก็จะอุดด้วยจุกสำลีแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยกระดาษอีกหนึ่งชั้นนะครับ มัดยางแค่สามรอบนะครับ หรือถ้าไม่อยากใช้กระดาษนะครับ ก็สามารถใช้อลูมิเนียมฟอยล์ได้เช่นกันนะครับ เมื่อมัดจนครบทุกอันแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปออโต้เคลฟนะครับ แล้วเราก็รอจนเขาครบเวลานะครับ ตอนนี้เขาก็ ระบายแรงดันนะครับ ออกไปเยอะละ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็ลดลงเหลือ เก้าสิบแปด แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาไฟขึ้นตรงเอ็นตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีไฟแล้วก็ มีเสียงเตือนนะครับ แล้วเขาก็จะปิดวาล์ว ตรงนั้นเนี่ยคือจุดที่เปิดฝาได้แบบเซฟที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะเปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที แล้วก็ค่อยเอาของข้างในออกนะครับ นี่นะครับ เขาขึ้นแบบนี้ปุ๊บเราก็แค่กด stop นะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ นี่นะครับ เปิดไว้ หนึ่งในสี่ แบบนี้นะครับ แง้มๆไว้แบบนี้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ค่อยเอาของข้างในออกมา พอเอาออกมานะครับ เราก็ เขย่าแบบนี้เพื่อให้วุ้นเขาเข้ากันนะครับ แล้วก็เอาแช่ลงไว้ในวอเตอร์บาธ สังเกตให้ระดับน้ำเนี่ย ท่วมระดับวุ้นพอดีนะครับ แล้วก็ ครอบปิดไว้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ นะครับ เราก็ พร้อมที่จะไปเทแล้วนะครับ
นี่ก็คือเพจที่เราอบไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็สังเกตดูก็ไม่มีไอ้น้ำเหลือแล้วนะครับ ก็คือพร้อมเทได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเปิด ยู วี ตู้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอาหารที่แช่วอเตอร์บาธไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เขาก็ยังคงเป็น ของเหลวอยู่นะครับ เดี๋ยว ตู้พร้อมแล้วเราก็จะไปเทนะครับ ตอนนี้ก็เขย่ารอไว้ก่อน ก่อนเข้าตู้นะครับ เราก็จะต้องมาล้างมือก่อน แล้วก็ ใส่ เสื้อกาวนะครับ ใส่ พี พี อี ของเรา พอไฟ ยู วี ดับแล้วนะครับ เราก็เปิดฝาขึ้นได้เลย แล้วเขาก็จะรันตัวพัดลมอัตโนมัติ เรากดตรงนี้เพื่อที่จะเปิดไฟนะครับ เราจะต้องให้ตัว blower เนี่ยเขารันประมาณ ห้า นาทีนะครับ เป็นอย่างน้อย เพราะว่าอากาศข้างในเนี่ยมันมีออกซิเจนอยู่ แล้วพอมันเจอ ยู วี เนี่ยมันก็กลายไปเป็นโอโซน ซึ่งโอโซนเนี่ยมันความเข้มข้นสูงๆมันก็เป็นพิษนะครับ เราก็จะต้องให้เขา กำจัดอากาศที่เป็นพิษออกไปก่อน แล้วก็ การที่เรารันไว้เนี่ยก็จะทำให้ตัวม่านอากาศของเครื่องเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ตัว flow indicator เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ตู้พร้อมใช้งานแล้ว เราก็เช็ดทำความสะอาดด้านใน
เราก็จะเอาไปทีละสองขวดนะครับ จริงๆตัวเนี้ยมันควรอยู่ในห้องเดียวกันกับที่จะเทเพลทนะครับ จะได้ไม่ต้อง ย้ายบ่อยๆ ก่อนที่เราจะเข้าทำงานในตู้นะครับ ก็ล้างมือแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเอาขวดอาหารไว้ฝั่งมือข้างถนัดนะครับ แล้วก็เอาเพลทไว้มือที่ไม่ถนัด แล้วก็เอาตะเกียงเนี่ยไว้ตรงกลางแบบนี้ จากนั้นเราก็ จุดตะเกียงนะครับ
อยู่ในตู้เนี่ยเราสามารถเปิดฝาไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่า จะมีข้อแม้อยู่ก็คือห้ามเอามือผ่านด้านบนเด็ดขาด จากนั้นก็เทเพจนะครับ โดยวางซ้อนกันแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ การเทแบบนี้ก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ในตู้นะครับ พอครบ ห้าเพจแล้วเราก็ขยับเขา ไปวางไว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แต่อย่าวางอุดรูตะแกรงตรงนั้นนะครับ ตรงกริวตรงนั้นเนี่ยห้ามวางของขวางเด็ดขาดนะครับ หลังจากที่เทเสร็จแล้วเราก็จะเก็บอุปกรณ์อื่นๆออกให้หมด แล้วก็เหลือไว้เฉพาะเพลทที่เราเทไว้นะครับ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ จนกระทั่งเขาเซ็ตตัวนะครับ ตอนที่ทิ้งให้เซ็ตตัวเนี่ยก็สามารถเปิดตัว บี เอส ซี ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อที่ให้ตัวพัดลมของเขาเนี่ยมีการกรองอากาศ ข้างในก็จะได้เป็น clean air นะครับ จะได้เป็นอากาศที่สะอาดนะครับ ปราศจากเชื้อ เมื่อเขาเซตตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเก็บใส่ภาชนะบรรจุนะครับ โดยจะคว่ำลงนะครับ ก็คือเอาฝั่งที่เป็นฝาเนี่ยลงด้านล่าง แล้วก็จะต้องทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบการปนเปื้อนเหมือนกันกับการเตรียมอาหารชนิดอื่นครับ